สวัสดีค่ะ การทดลองวันนี้นะคะจะเป็นการตกแต่งผ้าฝ้ายด้วยไคโตซานค่ะ สำหรับไคโตซานที่เราจะใช้ในการทดลองนี้นะคะ อยู่ในรูปเป็นเกล็ดนะคะ หรือว่าเป็นเฟลกนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะเตรียมผ้าฝ้ายนะคะ โดยตัดขนาดที่กำหนดไว้นะคะ ชั่งน้ำหนักแล้วก็บันทึกน้ำหนักไว้นะคะ เพื่อที่จะนำไปคำนวณนะคะ เปอร์เซ็นต์ wet pick up แล้วก็เปอร์เซ็นต์ add on นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราเตรียมสารละลายไคโตซานนะคะ เราจะใช้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ weight by volume นะคะ แต่สารละลายที่จะใช้นะคะ ในครั้งนี้เนี่ยไคโตซานเราจะละลายด้วย acetic acid นะคะ ซึ่ง acetic acid ที่เราใช้เราจะต้องเตรียมความเข้มข้น สองเปอร์เซ็นต์ weight by volume เช่นกันนะคะ ใช้ สองเปอร์เซ็นต์ weight by volume acetic acid เป็นตัวทำละลายนะคะ เราจะใช้สารละลายไคโตซาน เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตรนะคะ จริงๆแล้วก็จะต้องใช้เวลากวนพอสมควรนะคะ ก็จะใส่ไคโตซานลงไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น acetic acid นะคะ จากนั้นกวนเนี่ยเราจะใช้ magnetic bar นะคะ วางบน เอ่อ เครื่องกวนก็คือ magnetic stirrer นะคะ หรือของเราก็จะเป็น hot hot plate ที่สามารถ stir ได้นั่นเองนะคะ แต่ในการกวนอันเนี้ยเราใช้แค่แรงกวนเฉยๆนะคะ ไม่ต้อง heat นะคะ เมื่อกวนจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เราก็จะนำผ้าฝ้ายที่เราเตรียมไว้นะคะ มาจุ่มในสารละลายไคโตซานนะคะ จากนั้นเนี่ยเมื่อผ้าฝ้ายนะคะ เปียกทั่วทั้งผืนแล้วนะคะ เราจะไปเข้าเครื่องจุ่มอัดนะคะ ก็คือ paddle นั่นเองนะคะ โดยเราจะใช้ wet pick up นะคะ ให้อยู่ในช่วง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยเราจะเซตที่ความดันนะคะ เมื่อผ่านเครื่อง paddle นะคะ หรือเครื่องจุ่มอัดแล้วนะคะ ให้นำผ้าอันนั้นนะคะ ไปชั่งน้ำหนักอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยก็จะได้น้ำหนักของผ้าเปียกนะคะ ผ้าที่ treat chitosan แล้วนะคะ อาจารย์เขียนผ้าเปียกแล้วกันนะคะ จริงๆมันคือ treat chitosan นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะไป dry นะคะ แล้วก็เคียวนะคะที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส สาม นาที และเคียวที่ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สอง นาทีนะคะ จากนั้นนะคะเราจะทิ้งไว้ให้เย็นที่อุณหภูมิห้องนะคะ เราจะไม่ชั่งน้ำหนักทันทีนะคะ เนื่องจากว่าก่อนการทดลองเนี่ย ผ้ามันมีความชื้นอยู่นะคะ ดังนั้นถ้าเอาผ้าร้อนๆไปชั่งเลยเนี่ย ค่ามันก็ จะคลาดเคลื่อนนะคะ ดังนั้นก็จะทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ อาจจะเป็นวีคหน้านะคะ ให้มันแอบสอบความชื้นในบรรยากาศเข้าไปก่อนนะคะ เราจึงมาชั่งน้ำหนักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการทดลองนี้นะคะ เราจะสังเกตลักษณะการเปลี่ยนแปลงของสีนะคะ ผ้าเนี่ยมัน ยังขาวเหมือนเดิมไหมนะคะ หรือว่าออกเหลืองขึ้นหรือเปล่านะคะ และมีสัมผัสเป็นอย่างไรนะคะ นุ่มขึ้นหรือกระด้างขึ้นนะคะ อันนี้คือ การบันทึกผลลักษณะปรากฏของผ้าภายหลังการตกแต่งสำเร็จนะคะ สมบัติทางกายภาพที่อาจารย์อยากให้บันทึกเนี่ย ก็อย่างเช่นเราสามารถที่จะออกแรงดึงนะคะ กระชากดูนะคะ ว่ามัน มันเปราะไหมนะคะ ฉีกง่ายกว่าผ้าดิบ หมายถึงผ้าก่อนที่จะผ่านกระบวนการหรือเปล่านะคะ แล้วก็บันทึกผลนะคะ จากนั้นนะคะเราจะวัดความขาวนะคะ โดยจะวัดด้วยเครื่องสเปกโตรโฟโตมิเตอร์นะคะ แล้วก็ตัดตัวอย่างนะคะ ไปติดรายงานนะคะ โดยจะคำนวณ สอง ค่าก็คือเปอร์เซ็นต์ wet pick up กับเปอร์เซ็นต์ add on นะคะ สำหรับค่าดัชนีความขาวนะคะ เราจะเลือก ซี ไอ อี ดับเบิลยู ไอ นะคะ ก็คือ ซี ไอ อี Whiteness Index นั่นเองค่ะ